สวัสดีค่ะ พบกับช่องเข้าครัวกับริน วันนี้รินนำเสนอเมนูไข่พะโล้สูตรโบราณ เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยด้วย ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มไข่ตั้งเวลา สิบ นาที ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อให้ไข่ปอกง่าย ไข่ต้มสุกแล้วนำมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ ทำการปอกค่ะ แช่ในน้ำเย็นแบบนี้จะทำให้ไข่ปอกง่าย ปอกในน้ำเลยนะคะ ปอกไปเรื่อยๆ จนหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปมาหั่นหมูกันค่ะ ใช้หมูสามชั้นน้ำหนัก ห้าร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ต้องหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆ เพราะเวลาต้มเนื้อหมูจะหดลงเหลือชิ้นเล็กค่ะ ต่อไปนำเต้าหู้ที่หั่นเป็นชิ้นมาทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ทอดให้เหลือง ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ค่ะ มาโขลกสามเกลอกันค่ะ เริ่มด้วยผักชี รินใช้สี่ราก ตัดให้สั้นจะได้ตำง่าย ตามด้วยกระเทียม ยี่สิบ กลีบ และพริกไทย หนึ่งช้อน ตำค่ะ ตำไปเรื่อยๆให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงเมนูไข่พะโล้โบราณกันค่ะ มีหมูสามชั้น ไข่ต้ม เต้าหู้ทอด น้ำตาลโตนด เกลือ ซีอิ๊วดำ สามเกลอโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันนิดนึง เอาสามเกลอลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนมีกลิ่นหอม ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ตักพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำตาลโตนดลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวให้ละลายนะคะ เคี่ยวระวังอย่าให้ไหม้ค่ะ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึง ให้สังเกตน้ำตาลสีคล้ายกะละแมค่ะ ต่อไปนำหมูลงไปผัด ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่สามเกลอที่ผัดไว้ลงไปผัดรวมกัน ผัดให้มีกลิ่นหอม ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้น้ำตาลรัดตัวหมูนะคะ กลิ่นหอมมาก หอมเครื่องเทศ เดี๋ยวรินจะเปลี่ยนไปต้มในหม้อต่อนะคะ รินเปลี่ยนมาใช้หม้อต้มแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว ช้อนฟองที่ลอยออกให้หมด ค่อยๆช้อนออกนะคะ ต่อไปเอาไข่ต้มลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ทอด ใส่ลงเลยค่ะ ใส่หมดเลย สีสันน่าทานนะคะ ต่อไปใส่น้ำปลา สองทัพพี ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำนิดหน่อย แล้วก็ปิดฝา ต้มไว้ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ต้มไว้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูกันค่ะ หอมมากเลยค่ะ หมูน่าจะเปื่อยแล้ว ขอชิมนิดนึง อร่อยแล้วค่ะ ได้แล้วไปตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จาน น่าทานมากค่ะ ถูกใจคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเข้าครัวกับรินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย